ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นที่ฮือฮาเนาะพี่น้องเนาะว่าสำหรับทางด้านพระเอกไดมอนด์ฤทธิไกร หรือมีโอกาสจะไปอยู่วงที่2นะคะ เพราะว่าสำหรับในตอนนี้ FC แฟนคลับหลายคนได้เห็นคลิปที่บอสโจเพิ่นได้มีการออกมาเว้าถึงเรื่องการปลดศิลปินออกนะคะ เพิ่นก็ได้เว้าถึงทางด้านพระเอกไดมอนด์ฤทธิไกรนะคะว่า ไม่แน่ทางด้านไดมอนด์ฤทธิไกรอาจจะได้ไปอยู่วงสองก็ได้ ในอนาคตข้างหน้า เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง FC แฟนคลับหลายคนหลังจากที่ได้เห็นทางด้านบอสโจ เพิ่นได้เว้าในลักษณะแบบนี้ หลายคนก็พากันมีลุ้นนะคะ เพราะว่ามีอะไรหลายๆ อย่างที่เราได้เห็นแล้วนะคะว่ามีโอกาสมากๆ ที่ทางด้านพระเอกไดมอนด์จะไปยืนอยู่วงที่2คู่กับทางด้านก้อยชาลินี เพราะว่าสำหรับทางด้านก้อยชาลินีพี่น้อง เฮาก็ได้เห็นโปสเตอร์นะ เฮาก็ได้เห็นโปสเตอร์วงสาวน้อยลำเพลินโชว์ 2 ก็มีทางด้านนางเอกก้อยชาลินีอยู่ผู้เดียวพี่น้อง แล้วก็คู่ที่สองก็สิเป็นทางด้านป๋อมแปม กับอีกผู้หนึ่งก็บ่แน่ใจพี่น้องว่าแม่นผู้ใดนะคะ เป็นพระเอกนะคะ แล้วที่นี่บ่เห็นพระเอกคู่กับทางด้านนางเอกก้อยชาลินี FC แฟนคลับหลายคนก็พากันสงสัยนะคะว่าจะเป็นใคร แล้วพอบอสโจได้มีการออกมาพูดแบบบอกว่า ไม่แน่อนาคตข้างหน้าพระเอกไดมอนด์อาจจะได้ไปอยู่ในวงที่สองก็เป็นไปได้ แล้วพี่น้อง FC แฟนคลับหลายคนก็พากันสงสัยก่อนหน้านี้พี่น้องนะว่า เป็นหยังทีมผู้บริหารเพิ่นคือได้มีการสั่งปลดทางด้านพระเอกไดมอนด์ ซึ่งถือว่าเป็นระดับแนวหน้านะคะ แล้วก็ทางด้านพระเอกไดมอนด์ก็ได้มีการออกมายืนยันชัดเจนนะคะว่า ในเรื่องของการดื่มผมไม่ดื่มอย่างแน่นอน เจ้าตัวก็ได้มีการชี้แจงเรื่องนี้อย่างชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เฮ็ดให้เป็นที่ฮือฮาพี่น้องนะคะว่าสำหรับทางด้านพระเอกไดมอนด์นะคะ จะไปยืนอยู่วงที่สองหรือเปล่านะคะ ล่าสุดพี่น้องสำหรับทางด้านพระเอกไดมอนด์ฤทธิไกร เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์ชี้แจงอีกครั้งหนึ่งพี่น้องนะคะ ซึ่งสำหรับรอบนี้บอกได้เลยว่าเพิ่นเคลียร์เป็นประเด็นประเด็นประเด็นไปนะคะ เพิ่นกะได้โพสต์อย่างชัดเจน เชื่อว่าหลายคนกะคือสิบ่ต้องลุ้นบ่ต้องหวังอิหยังอีกแล้วล่ะค่ะพี่น้องนะคะ สำหรับทางด้านพระเอกไดมอนด์ฤทธิไกรได้มีการออกมาโพสต์ยาวพี่น้องนะคะ เพิ่นโพสต์ว่า ผมไดมอนด์ฤทธิไกรขอใช้พื้นที่นี้เพื่อตอบประเด็นต่างๆ ที่ออกมา ซึ่งตอนนี้ทำให้ไดมอนด์เองก็ไม่สบายใจ ไดมอนด์อยากขอชี้แจงประเด็นต่างๆที่ทุกท่านคาดหวังหรือสงสัย และเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบไม่ว่าทางบวกหรือทางลบต่อไดมอนด์และวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง คือประเด็นที่ 1 การสั่งปลดอย่างที่ได้เคยโพสต์ก่อนหน้านี้ ไดมอนด์ยังยืนยันคำเดิมครับว่าไดมอนด์ก็ยังไม่ทราบเหตุผลที่ชัดเจนว่าเพราะอะไรและขอชี้แจงเรื่องการดื่มนะคะหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ถ้าใครเป็น FC ที่ติดตามผมมาตลอด ผมเคยพูดเสมอว่าผมไม่ดื่ม ส่วนเรื่องที่ผมหยุดงานนั้นหลักๆมาจากเรื่องสุขภาพเป็นหลัก และผมคิดว่าการหยุดงานนั้น ผมหยุดจริงๆ เนื่องจากผมเป็นภูมิแพ้ แต่เกือบทุกครั้งก็มีคำยืนยันจากแพทย์ ผมก็มีการลางานทุกครั้ง และเรื่องอื่นๆ นอกจากนี้ผมก็ยังหาคำตอบไม่ได้จนถึงเวลานี้พันนาพี่น้องนะคะ แล้วในประเด็นที่2นะคะ ประเด็นที่2เพลงไดมอนด์บอกว่าไดมอนด์ได้เซ็นสัญญากับวงสาวน้อยเป็นเวลา 3 ปีครับ จบฤดูปีนี้ยังเหลือสัญญาอีก 1 ปี แต่เท่าที่ได้ฟังจากที่บอสออกมาพูดในคลิป ถือว่าเป็นการคืนสัญญาให้กับศิลปิน และสามารถไปขึ้นวงไหนก็ได้พันนาพี่น้อง แล้ว ประเด็นที่ 3 พี่น้อง ประเด็นที่ 3 คือการไปวงที่ 2 หรือสาวน้อยลำเพลินโชว์ ตอนนี้ไดมอนด์ยังยืนยันคำเดิมว่าไม่ได้ไปวงที่ 2 นะครับ ตัวไดมอนด์เองตอนนี้ยังไม่ได้ไปสังกัดที่ไหนทั้งสิ้น เพราะตั้งใจว่าอยากให้เวลาครอบครัวตามที่คิดไว้ก่อนหน้าพันนาพี่น้อง ส่วนรายการหมอลำไอดอลผมยังตื่นเต้นและมาลุ้นกันว่าไดมอนด์ไปต่อหรือไม่ ฝากเป็นกำลังใจให้ไดมอนด์ด้วยนะครับ ทั้งนี้ไดมอนด์คนนี้ยังยืนยันคำเดิมว่ายังรักวงสาวน้อย และขอขอบคุณเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณบอสโจ ขอบคุณซอนุชและทีมผู้บริหารทุกท่าน ถ้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไม่ให้โอกาสผมในวันนั้น ผมคงไม่มีโอกาสได้เป็นไดมอนด์ที่ทุกคนรู้จักมาถึงวันนี้ ซึ่งไดมอนด์ยังภูมิใจเสมอที่ได้ร่วมสร้างสรรค์ผลงานบนเวทีแห่งนี้ ไดมอนด์ยังจดจำไม่ลืม จากวันแรกจนถึงปัจจุบัน ไดมอนด์ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์หลายๆอย่างจากที่นี่ ได้พัฒนาตัวเองหลายๆอย่าง และยังคงขอบคุณมิตรภาพดีๆ จากทุกคนในวงสาวน้อย ขอบคุณ FC แฟนคลับไดมอนด์และ FC แฟนคลับสาวน้อยที่คอยสนับสนุนเรื่อยมานะครับ ขอบคุณอีกครั้งรักสาวน้อยเหมือนเดิมครับ ลงชื่อไดมอนด์ฤทธิไกรพันนาพี่น้องนะคะละกะนี่ ได้มีการลงรูปนี้นะคะ กะถือว่าเป็นที่ชัดเจนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับทางด้านพระเอกไดมอนด์ฤทธิไกร ก็ได้มีการออกมาเคลียร์ชัดเป็นประเด็นประเด็นเลยวันเถาะนะคะ สำหรับประเด็นที่บอกว่าในเรื่องของการปลดของทีมผู้บริหาร เจ้าตัวก็ยืนยันนะคะว่าเพิ่นก็บ่ทราบเหตุผลที่ชัดเจนนะคะว่าทำไมถึงได้สั่งปลด แล้วในเรื่องของการดื่มเพิ่นก็ยืนยันนะคะว่า ผมยืนยันว่าผมไม่ดื่มอย่างแน่นอน ส่วนในเรื่องของการลาก็มีเหตุผลเพราะผมเป็นภูมิแพ้นะคะ ก็ต้องไปหาหมออยู่บ่อยๆ แล้วในทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้มีการลานะคะ แล้วเหตุผลอื่นๆ เพิ่นก็บอกว่าผมก็ยังไม่ทราบคำตอบจนถึงเวลานี้พะนะพี่น้อง แล้วในประเด็นที่2นะคะ สำหรับทางด้านพระเอกไดมอนด์เพิ่นกะได้เซ็นสัญญากับวงสาวน้อยไว้เทิงเบิด 3 ปีพี่น้องนะคะ แล้วจบในฤดูกาลปีนี้นี่ เพิ่นยังเหลือสัญญาอีกปีหนึ่ง แต่ว่าทางด้านบอสโจก็ได้มีการออกมาเว้าอยู่ในคลิปนะคะว่า สำหรับศิลปินที่ได้มีการค้างคาสัญญา แล้วทีมผู้บริหารได้มีการสั่งปลด ก็ถือว่าบ่มีสัญญาต่อกันแล้วนะคะ แล้วก็สามารถไปขึ้นวงใดหลังจากนี้ก็ได้นะคะ แล้วในประเด็นที่ 3 พี่น้องก็คือที่ FC แฟนคลับหลายคนพากันลุ้นนั่นนะคะพี่น้องว่าสำหรับทางด้านพระเอกไดมอนด์จะไปขึ้นในวงที่ 2 สาวน้อยลำเพลินโชว์หรือเปล่า เจ้าตัวก็ยืนยันนะคะว่า ผมไม่ได้ไปวงที่ 2 นะคะ บ่ได้ไปวงที่ 2 แล้วก็ตอนนี้ก็คือว่าบ่ทันได้มีสังกัดนะคะ บ่ทันได้มีสังกัด อยู่สิไปอยู่ไสเทิงนั้นนะคะ นี่ตอนในเวลานี้ก็ขอเวลาอยู่กับครอบครัวพะนะพี่น้องนะคะ นั่นล่ะ ส่วนในเรื่องของรายการหมอลำไอดอลพี่น้อง รายการหมอลำไอดอลในตอนนี้หลายคนก็ได้เห็นทางด้านพระเอกไดมอนด์เพิ่นได้ไปสมัครอยู่กับทีมบิวจิตร ฉรีญาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็มาลุ้นเป็นกำลังใจให้นะคะว่าเพิ่นสิผ่านเข้ารอบบ่หรืออิหยังจั่งใดก็ต้องมารอเบิ่ง เชื่อว่า FC แฟนคลับหลายคนก็พร้อมที่สิเดินทางไปซัพพอร์ต ไม่ว่าพระเอกไดมอนด์จะไปอยู่ในตรงจุดๆไหนเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นั่นล่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นที่ชัดเจนแล้ว บ่ต้องไปลุ้น บ่ต้องไปแบบสงสัยอิหยังแล้วนะคะ ว่าพระเอกไดมอนด์จะไปขึ้นในวงที่ 2 หรือเปล่า เจ้าตัวก็ได้มีการออกมาเคลียร์ชัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะว่าไม่ได้ไปต่อในวงที่ 2 ก็คือสิเข้าใจกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บัดทีนี้กะนี่ละเพิ่นก็ว่าการที่ผมได้มีการออกมาเคลียร์ในครั้งนี้เพื่อที่จะไม่ให้มีผลกระทบนะคะ บ่ว่าสิต่อไดมอนด์เองหรือว่าสิต่อวงสาวน้อยเองเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเฮ็ดถูกต้องแล้วนะคะ ได้มีการออกมาเคลียร์แบบนี้นะคะ ก็คือสิเข้าใจกันแล้วนะคะ นั่นล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ขอคำว่าสวัสดีค่ะ